โจลี่ เหงียน เผยแชทพีเคก่อนโปรยหลักฐานเด็ดมัดตัวฝ่ายชาย เปิดแชทคุยกันงัดหลักฐานแฉไม่ไว้หน้าพีเค เมื่อวานนี้ พีเค เพิ่งออกมาชี้แจงผ่านรายการแฉข่าวเช้า หลังโพสต์ภาพเช็คอินที่เกาะสมุยในช่วงเวลาเดียวกับ โจลี่ เหงียน นางแบบเวียดนาม คนที่เคยตกเป็นข่าวโลกใบที่สองว่าไม่ได้ไปด้วยกัน แต่งงว่าโจลี่โพสต์ภาพไปสมุยทำไม ทั้งที่ตัวเองไปมาเมื่อสามอาทิตย์ก่อน ทั้งบอกว่าไม่ได้คุยกันสองเดือนแล้ว วันนี้โกรธเขา แต่ถ้าวันหนึ่งเขามาขอสานสัมพันธ์เป็นเพื่อนก็เอา ล่าสุดเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปดโพสต์ภาพอินสตาแกรมสตอรี่ของโจลี่ เหงียน นางแบบเวียดนามที่โพสต์ภาพชายคนหนึ่งนั่งอยู่ที่สถานที่แห่งหนึ่ง โดยเจ๊มอยระบุว่ายังไม่จบนะ เรื่องพีเคไปสมุยกับเหงียน พีเคไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกัน ไม่รู้เจตนาฝ่ายหญิงเหมือนกัน ทำไมต้องโพสต์เวลาเดียวกัน เวลาเหงียนก็โพสต์ภาพคล้าย พีเค พร้อมข้อความกูแปลมาให้ว่า เหงียน สต็อกเกอร์คนนี้ได้ที่อยู่ของฉัน และนั่งที่ล็อบบี้อพาร์ตเมนต์ของฉันตั้งแต่สิบโมงเช้า ฉันกลัวที่จะกลับบ้านด้วยซ้ำ ฉันโทรหาผู้จัดการและตำรวจเพื่อขอความช่วยเหลือ ทำไมเขาถึงหมกมุ่นขนาดนี้ ฉันกลัวจริงๆ กู พี่ดาด้า ไม่หอนละมั้ง ตอนนี้กูไม่รู้ว่าพีเคกับเหงียนใครน่ากลัวกว่ากัน อีพิม เมียพีเค ส่วนข้อเท็จจริงนี้จะเป็นอย่างไร รอเจ้าตัวออกมาชี้แจงอีกครั้ง